สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคุณครูนุกอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้คุณครูนุกจะพาพวกเรานะคะมาเรียนกันในเรื่องหลักธรรมนำความสุขค่ะ โดยในบทนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับหลักธรรมนะคะ ซึ่งก็เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ ที่มีความสำคัญต่อชาวพุทธนะคะ ที่เราเนี่ยควรนำไปปฏิบัติแล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หลักธรรมที่เราจะเรียนกันในระดับประถมศึกษาปีที่หกในวันนี้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง พระรัตนตรัย สอง ไตรสิกขา สาม โอวาทสาม สี่ การปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาเพื่อแก้ปัญหาอบายมุขและสิ่งเสพติดค่ะ และสุดท้ายนะคะ สี่ พุทธศาสนสุภาษิตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยหลักธรรมแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือพระรัตนตรัยนั่นเองค่ะ พระรัตนตรัยนะคะ ก็แปลว่าแก้วอันประเสริฐสามประการค่ะ อันได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โดยประการแรกนะคะ พระพุทธนะคะ หมายถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เป็นผู้ค้นพบหลักธรรมนะคะ ที่ช่วยดับความทุกข์ให้แก่มนุษย์ค่ะ ประการที่สองนะคะ พระธรรมนะคะ นั่นก็คือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ หรือว่าพระพุทธเจ้านะคะ เพื่อความดับทุกข์เช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายของพระรัตนตรัยนะคะ ก็คือพระสงฆ์นะคะ คือสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ หรือว่าสาวกของพระพุทธเจ้านะคะ ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมนะคะ แล้วก็นำหลักธรรมนั้นเนี่ยมาสั่งสอนนะคะ พุทธศาสนิกชนนะคะ หรือว่าประชาชนชาวพุทธนะคะ ที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ ให้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ หลักธรรมต่อไปนะคะ นั่นก็คือหลักศรัทธาสี่ค่ะ หลักศรัทธาสี่นะคะ ก็จะประกอบด้วยกันสี่ประการนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง คือไม่ว่าเราจะกระทำการใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนานะคะ ย่อมเป็นกรรมนะคะ หมายความว่าไม่ว่าเราจะทำความดีหรือความชั่วนะคะ ล้วนแล้วเกิดขึ้นจากตัวเราทั้งสิ้นค่ะ ประการที่สองนะคะ เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตน คือเราทุกคนนะคะล้วนมีกรรมเป็นของตนเองนะคะ ซึ่งก็มาจากการกระทำที่เราได้กระทำเอาไว้นะคะ ประการที่สามนะคะ เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง คือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วต้องมีผลค่ะ และประการสุดท้ายนะคะ เชื่อในพระปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นความจริง คือเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตามหลักธรรมอันประเสริฐด้วยพระองค์เองนั่นเองค่ะ และเมื่อนักเรียนนะคะมีความเชื่อทั้งสี่ประการที่คุณครูกล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ประพฤติชั่วนะคะ ทั้งกายวาจาแล้วก็ใจนะคะ เพราะว่าเชื่อในเหตุและผลของการกระทำดีนะคะ จึงทำให้นักเรียนเนี่ยประสบแต่ความสุขนะคะ แล้วก็พบแต่ความเจริญค่ะค่ะ และเราก็จะไปกันในหัวข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือบำเพ็ญพุทธกิจห้าเวลานะคะ นั่นก็คือการบำเพ็ญบุญของพระพุทธเจ้านะคะ เรียกได้ว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของพระพุทธเจ้าค่ะ แบ่งออกเป็นห้าเวลาดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วงเช้า พระองค์นะคะทรงออกบิณฑบาตนะคะ โปรดสัตว์และสนทนาธรรมนะคะ กับผู้ที่เล็งเห็นว่าสั่งสอนได้นะคะ สอง ช่วงเย็นนะคะ ก็คือพระองค์เนี่ยจะเสด็จออกไปแสดงธรรมแก่ประชาชนในท้องถิ่น สาม ช่วงค่ำนะคะ พระองค์เนี่ยทรงประทานโอวาทแก่เหล่าภิกษุสงฆ์ค่ะ สี่ ช่วงเที่ยงคืน พระองค์ทรงตอบปัญหาธรรมและแสดงธรรมแก่เทวดานะคะ ห้า ช่วงใกล้รุ่งนะคะ พระองค์เนี่ยก็ทรงพิจารณานะคะ แล้วก็เลือกบุคคลที่จะเสด็จไปโปรดในตอนเช้าค่ะ และหลักธรรมต่อมานะคะ นั่นก็คือหลักธรรมอริยสัจสี่นะคะ ก็คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะคะ ที่จะประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ โดยเราจะมาที่ทุกข์กันก่อนนะคะ นั่นก็คือสภาวะที่ทนได้ยากนะคะ หรือว่าสภาพที่บีบคั้นนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า เราทำคะแนนได้น้อยนะคะ เราสอบได้น้อย หรือว่าเราทำข้อสอบไม่ได้เลยนะคะ ภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปวดท้องนะคะ ทำให้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่บีบคั้นนะคะ หรือว่าการพลัดพรากนะคะ จากสิ่งที่เรารักนะคะ เป็นความปรารถนาที่ไม่สมหวังนะคะ ล้วนแล้วทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น สมุทัยนะคะ นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะคะ ก็คือตัณหาหรือว่าความอยากนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เราอยากสวย เราอยากมีชื่อเสียงแบบดาราเกาหลีนะคะ หรือว่าเราอยากที่จะมีเงินเยอะๆ มีของใช้ในราคาที่มันแพงๆนะคะ หรือว่าเราเนี่ยไม่อยากแก่นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ทำให้เราเนี่ยเกิดทุกข์นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนิโรธนะคะ หมายถึงความดับทุกข์นะคะ ก็คือภาวะที่ตัณหาเนี่ยดับสิ้นไปนะคะ เมื่อตัณหาเนี่ยดับสิ้นไปแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ยก็จะพบแต่ความสงบสุขนะคะ เป็นความเรียบง่ายที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงินนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมรรคนะคะ หมายถึงข้อปฏิบัติให้ไปถึงความดับทุกข์นะคะ มีแปดประการนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ คือการเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ คือการเห็นชอบ สาม สัมมาวาจา คือการเจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ คือการกระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ คือการพยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติ คือการระลึกชอบ และแปด สุดท้ายนะคะ สัมมาสมาธิ คือ การตั้งจิตมั่นชอบค่ะ หลักธรรมต่อไปนะคะ นั่นก็คือหลักกรรมค่ะ ประกอบไปด้วยสามประการนะคะ คือ หนึ่ง กายกรรมนะคะ นั่นก็คือการกระทำนะคะ สอง วจีกรรมนะคะ นั่นก็คือการพูด สาม มโนกรรมนะคะ นั่นก็คือความคิด ซึ่งทั้งสามประการนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกุศลกรรมและอกุศลกรรมค่ะ โดยกุศลกรรมนะคะ นั่นก็คือหมายถึงการกระทำความดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไม่ฆ่าสัตว์นะคะ พูดสิ่งที่ดีงามนะคะ พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่นนะคะ ไม่ประพฤติผิดในกามนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการไม่นำของผู้อื่นมาเป็นของตนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอกุศลกรรมนะคะ หรือว่าการทำความชั่วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โลภมากนะคะ อยากได้สิ่งของของผู้อื่นนะคะ พูดเท็จ พูดโกหก พูดไปเรื่อยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ ไม่ไว้ชีวิตสัตว์ใดๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการทำความชั่วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นความสำคัญของพระสงฆ์นะคะ โดยพระสงฆ์นะคะก็คือสาวกของพระพุทธเจ้านะคะที่เป็นผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็นำคำสอนเหล่านี้เนี่ยมาเผยแผ่ให้แก่พุทธศาสนิกชนนะคะ หรือว่าประชาชนชาวพุทธทั่วไปนะคะ โดยพระพุทธเจ้านะคะเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ประพฤติดีประพฤติชอบนะคะ เรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็นำหลักธรรมคำสอนเหล่านั้นเนี่ยมาเผยแผ่ให้แก่ประชาชนชาวพุทธนะคะ รวมไปถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ให้กับผู้อื่นเนี่ยได้ปฏิบัติตามค่ะ และหลักธรรมสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหลักไตรสิกขาค่ะ หมายถึงข้อปฏิบัติที่ต้องศึกษา สาม ประการนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ศีล สอง สมาธิ สาม ปัญญาค่ะ โดยศีลนะคะก็คือการรักษากายและวาจาให้เป็นปกตินะคะ หรือว่าไม่ให้บกพร่องนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อฝึกอบรมนะคะในการ อ่า ประพฤติตนนะคะ ก็ได้แก่การไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ทั้งกายและก็วาจานะคะ อย่างเช่น การประพฤติตนในสิ่งที่ดีนะคะ พูดในสิ่งที่ดีมีประโยชน์นะคะ แล้วก็การรักษาศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานของการฝึกสมาธินะคะ ซึ่งศีลเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่ก่อให้เกิดคุณธรรมต่างๆนะคะ ดังนั้นผู้ที่รักษาศีลบริสุทธิ์นะคะ จะมีจิตที่ตั้งมั่นนะคะ แล้วก็เป็นสมาธิได้ง่ายค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือสมาธินะคะ คือความตั้งมั่นแห่งจิตนะคะ หรือว่าการสำรวมจิตนะคะ ให้แน่วแน่นะคะ ซึ่งฝึกได้โดยการเพ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ หรือว่าจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งในสิ่งต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปัญญานะคะ นั่นก็คือความฉลาดรอบรู้นะคะ หรือว่าความแจ่มกระจ่างนะคะ ในเหตุและผลนะคะ รู้และเห็นแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ปัญญาที่กล่าวถึงในไตรสิกขานี้นะคะ ก็คือเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นจากการฝึกนะคะ การปฏิบัตินะคะ หรือว่าการอบรมนะคะ เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นหลังจากการฝึกสมาธิ เพราะเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วนะคะ ก็จะเกิดปัญญารู้แจ้งในสิ่งต่างๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ง่วงกันหรือยังเอ่ย อ่า ยังไม่ง่วงใช่ไหม อย่าลืมนะคะ คุณครูมีการบ้านให้พวกเราท้ายคลิปทุกครั้งนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วก็ถ่ายส่งในกลุ่มไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน แล้วเราไปต่อกันในคลิปหน้า แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย